สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพามาดูการให้อาหารมื้อเย็น เป็ดนะครับ ที่ฟาร์มฮ่มบักแงวฟาร์มครับ นี่มารอแล้วครับ เป็ดทั้งหมด 28 ตัวครับ ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่1ตัว อันนี้ก็เลยจะเริ่มทำการให้อาหารนะครับโดยการผสมลำให้กินครับมื้อเย็น คือชุดเป็ดชุดนี้จะทำการขยายพันธุ์นะครับ ยังไม่ขายครับ ชุดแรก จะขยายพันธุ์ เพื่อเอาลูกมาเลี้ยงต่อนะครับ จะขายลูกครับไม่ได้ขายแม่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่ฮ่มมะแงวฟาร์มครับ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ หมดแล้วครับ หลังจากที่โดนหมาไล่ขย่ำก็ตอนนี้ก็กลับมาครบแล้วครับสมาชิก แต่ว่าก็มีบาดเจ็บไปเป็นเรื่องธรรมดาครับ ประสบการณ์ในการเลี้ยงเป็ด ไม่เจ็บเลยก็ไม่รู้เรื่อง เจ็บมากไปก็ถึงกับเข่าอ่อนครับ เห็นเป็ดมีความสุขผมก็มีความสุขไปด้วยครับ บริเวณรอบๆคอกเป็ดครับ จะประมาณนี้ครับ เป็นร่มเป็นเงาก็ไผ่ ฮ่มหมากแงว เผลอแป๊บเดียวครับหมดแล้วครับอาหาร ได้บาร์บารี่มา2ตัว ก็จะเก็บไว้ตามพ่อพันธุ์ครับ ตัวนี้ครับบาร์บารี่ตัวใหญ่ขาวนะครับ ขณะนี้ปีกเพิ่งจะเริ่มออกก็3โลกว่าแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี